นะคะ รหัสของเขาขึ้นต้นด้วย แอล วี ค่ะสำหรับรุ่นนี้ สายสะพายมีให้สองเส้น หนึ่งเส้นคือสายสปอร์ต คุณพี่ดูสายสปอร์ตก่อนนะ detail ของสายสปอร์ตตัวนี้ทำไมกัญญาถึงเชียร์ให้เก็บ จริงๆเรารุ่นนี้ราคาต้นทุนแพงมาก แต่ว่ากัญญาบวกเอากำไรนิดเดียวก็พอนะคะ รุ่นนี้ตั้งใจจะทำเป็นของขวัญให้ลูกค้า หนึ่งคืองานสายสปอร์ตค่ะ ตัวนี้สายสปอร์ตกัญญาทำไว้หน้ากว้างหนึ่งนิ้วครึ่งสะพายแล้วไม่บาดไหล่ค่ะ คุณพี่ตัวนี้สบายมาก สองคือสีของเขาเป็นงานสีกลางค่ะ คุณพี่ตัวนี้คุณพี่จะสามารถถอดเอาไปใช้คู่กับกระเป๋าใบอื่นๆได้เลย คุณพี่มีกระเป๋าใบไหนอยู่ ซึ่งเป็นงานสายเล็กสายบาง คุณพี่อยากได้งานสายหนาๆเอาไปใช้คู่กัน ตามด้วยปลายตรงนี้ค่ะ ปลายตรงนี้ตัดเย็บด้วยงานหนังวัวแท้ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ทนทานมากคุณพี่ ถัดไปสายเส้นที่สองคุณพี่ สายเส้นที่สองตัวนี้ใครที่เคย F Longchamp ไปแล้ว สายตัวนี้สเปคเดียวกันกับ Longchamp ค่ะคุณพี่ ความยาวสาย คุณพี่ดูก่อนนะ ความยาวสายอ่ะสำหรับคุณพี่ท่านใดที่อยากจะสะพายแบบ ดูเป็นทางการนิดหนึ่ง คุณพี่ก็สลับ สะพายสายหนังกับใบใหญ่ เป็นงานแบบดูทางการขึ้นนิดหนึ่ง ใส่เหรียญใบลูก ใบแม่นะอ่าใบลูกใบแม่ ใบหลาน คุณพี่ครบเลยใบนี้คือ บอกเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คุ้มมากๆค่ะสำหรับใบลูกเนาะตัวนี้เนี่ย เวลาที่คุณพี่ใช้งานนะคะ คุณพี่เปิดใช้งานแบบนี้ปุ๊บ ใส่เหรียญใส่หูฟังนะคะ ได้เลยง่ายมากนะคะ ใครจะ F รหัสตามด้านล่างหน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวกัญญาค่อยๆโชว์สี รุ่นนี้คุณพี่กัญญาบอกเลยดำก็ F ได้ดำคุณพี่จะเอาสายสปอร์ตไปใช้กับใบอื่นๆได้สบายมาก เพราะว่าหนังตัวนี้จะเป็นงานสีดำหรือสายหนังคุณพี่ก็ได้สายหนังสีดำไปด้วยล้วนทั้งเส้น ตัวนี้สายหนังหน้ากว้างประมาณหนึ่งนิ้ว เป็นงานหนังสองหน้าคุณพี่ใครที่มั่นใจเรื่องคุณภาพ ร้านกัญญา F ได้เลย รุ่นนี้กัญญาเชียร์ว่าคุณพี่ F เลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวลูก ตัวแม่ตัวแม่ลืมแจ้งไซส์แจ้งไซส์อีกหนึ่งรอบ ตัวแม่ฐาน เก้าจุดแปด ตัวแม่ฐาน เก้าจุดแปด ส่วนสูงอยู่ที่ หก นิ้วครึ่งไหมรอบแรกวัดได้ อ่ะส่วนสูงอยู่ที่ หก นิ้วค่ะคุณพี่ ความหนาค่ะอยู่ที่ สอง นิ้วเต็มนะคะสำหรับตัวแม่เนาะตัวลูกเนี่ยหน้ากว้าง เจ็ด นิ้วครึ่ง เจ็ด นิ้วครึ่งตัวนี้ค่ะ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้จนถึงไซส์ตระกูล Pro ตระกูล Max ต่างๆ ค่ะ เครื่องนี้ของกัญญาเนาะสูง หก นิ้วครึ่งใส่หลวมๆนะคะ ใส่หลวมๆอ๋อ หกจุดแปด แล้วตัวนี้ หกจุดแปด นะ เพราะว่ากัญญาเปลี่ยนเคสนะคะเนี่ยอันนี้ใส่แล้วหลวมๆคุณพี่ พันห้าร้อยเก้าสิบ คุณพี่จะเหมือนได้เปลี่ยนกระเป๋าใหม่ทุกวัน ถ้าวันไหนคุณพี่เบื่อแล้วคุณพี่ก็ถอดลูกสะพายเป็นสายหนัง กระเป๋าก็จะดูเป็นแบบทรงเรียบร้อยขึ้นมา หรือวันไหนคุณพี่เบื่อเบื่อไม่เอาใบใหญ่แล้ว เอาใบเล็กจะสะพายแต่กระเป๋าสตางค์เอ่อสองพับเล็กๆ super compact ใครมี super compact น้องเป็ดใส่กับโทรศัพท์มือถือใส่ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สะพายใบเล็กสะพายเฉพาะใบเล็กตัวนี้น่ารักมาก นี่คุณพี่ ปึ๊บ สะพายเฉพาะใบเล็กอย่างนี้น่ารักมาก ตามด้วยใบเล็กจิ๋วสุด ใบเล็กจิ๋วสุด คุณพี่ก็ถอดเอาไปใช้คู่กับกระเป๋าสะพายใบอื่นๆได้ด้วย ตรงนี้จะเป็นงานปลายพวงกุญแจหัวสปริงแบบนี้ คุณพี่ น่ารักมากกัญญาบอกเลยรุ่นนี้นะอ่ะมาดูสีกันสำหรับตัวนี้รหัส แอล วี นะคะ รหัส แอล วี สี คุณพี่ดูที่ด้านล่างหน้าจอได้เลย แอล วี ศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ คือสีนูดเนาะ แอล วี ศูนย์ห้าศูนย์ สีนูดค่ะคุณพี่ เดี๋ยวกัญญาจะลองให้ดูอีกหนึ่งอย่าง กัญญาไปเห็น อ่า กัญญาไปดูรีวิววิธีการใช้ทรงยาย่ามาคุณพี่ ถ้าแบบวัยรุ่นวัยรุ่นมากๆเลยนะ นี่เขาสะพายแบบนี้ค่ะคุณพี่ นี่ น่ารักใส่อะไรใส่ลิปติกหนึ่งแท่งค่ะคุณพี่อ่ะตัวนี้รหัส แอล วี มาดูสี แอล ซี แอล วี ศูนย์ห้าศูนย์ สีนูดค่ะคุณพี่สีนูดค่ะสะพายเป็นคล้องคอก็ได้ ปรับสั้นๆเนาะปรับสั้นๆคุณพี่ แอล วี ศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ แอล วี ศูนย์สองเจ็ด ค่ะม่วงค่ะคุณพี่ม่วง แอล วี ศูนย์ ไปหายอ่ะ ศูนย์สามแปด ค่ะคุณพี่สีเทาค่ะเทาสว่างสว่างเนาะ แอล วี ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะสีดำค่ะคุณพี่ตามด้วยสีสุดท้ายค่ะคือ แอล วี ศูนย์ห้าหก